สวัสดีครับนาตกปลาทุกท่านครับ วันนี้มาตกปลาที่เขื่อนเขาแหลมครับ มากันหกคันครับ ทีมงานเดิมครับ ทีมงานตกปลาชะโด นาโทนน้องแมน น้องป๊อป แล้วก็แม่ครัวแล้วก็ลูกชายอีกคนหนึ่งครับ วันนี้มาตามหาปลากาดำครับ ปลากาดำไซส์ สี่ห้าโลครับ ผมมาหมาย หมายที่น้าจืดเคยมาครับ หมายนี้ครับ น้าจืดได้ไปหลายตัวครับ รอบนั้น วันนี้เล่นโหดครับ ไม่เปิดเบรก ไม่เปิดเบรกครับ ดูว่า คันจะโน้มจะโก่งแค่ไหนครับ เล่นโหดๆครับ ตกหน้าดินคันไม่โก่งไม่สนุกครับผม ได้ไม่ได้ไม่สำคัญครับ เอา มันไว้ก่อนครับ คอยติดตามดูครับว่า ผมไม่เปิดเบรก จะเอาอยู่ไหมครับ ว่าคันจะโก่งแค่ไหน หาโทน มาตามหาปลากาไซส์ใหญ่ๆโดยเฉพาะครับวันนี้ ไซส์เจ็ดแปดโลครับ จะมีตัวไหมคอยติดตามดูครับผม
บอกเขาฟัง มันหัวแดดเนาะ
เอาเร็วเอาเร็วน้ำน้ำน้ำ
เอาแล้วเอาแม่
มาตา มาถ่ายตี
เย้
โอ้หลุด
อู้บ่ทัน
อยู่อยู่เงี้ยหลุดบรูขาด ขาดแล้วครับว่า
โอ้ดึงบูบเลย
อู้ถึงขั้นกุ้งนี้
เท่าสิ เท่าสิถ่ายเอากล้องเท่าเหรอถ่ายเอากล้อง
ถึงขั้นกุ้ง ไปไกลว่าเลยวะ
มันหมูไว้เนาะ
มันหมู
โอ้บูบบูบเลย
อู้จะขั้นกุ้งเนาะ
หลุดครับผม
อย่าไปขวนเป้าอย่าไปขวนจะแกล้งเขา
โอ้ลืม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 
หลุดครับ
พี่แกล้งเขาพี่
เดี๋ยวคอยติดตามอีกครับ
ลืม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 
สวัสดีครับเช้าวันที่สองครับผม เมื่อวานกินไปครั้งเดียวไม่ได้ครับ วันนี้ดูว่าจะได้ไหมครับ อาโทนกำลังตีเหยื่อครับผมนะครับ
วันนี้แก้มือแก้มือ
เหยื่อชุดแรกครับ อันนี้ ขอจะห้าครั้งครับ ขอจะห้าครั้งกินวันนี้ เมื่อวานกินไปครั้งเดียวไม่ได้ตัว คอยติดตามด้วยครับมาวันที่สองอยู่กันสามวันครับวันนี้รอบนี้
ตัวออก
มาแล้วครับตัวแรกครับวันนี้ เหยื่อหน้าดินไม่ทันกินครับ ปลากระสูบกินตัวนะครับ ตัวแรกเขาแหลม
น่าจะสีออก
ผมแต้มสองครับผม
แวกสูบมาอีกแล้ว ครับตัวที่สองครับ
โอ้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 แต้มที่สองครับผม วันที่สอง
วันที่สองเต็มที่สอง หน้าดินยังไม่กินนะครับวันที่สองครับ
โอ้ยผมมันแต่งเอาสามเงียงเลยอะ
ครับต่อกันวันที่สามครับ วันแรกกินครั้งหนึ่งวันที่สองกินไม่กินเลยวันที่สอง วันที่สามติดตามดูว่าจะกินไหมครับถ้าปลาไม่กินก็ไม่ได้ลงคลิป ในรอบนี้ มาสามวันยังไม่ได้ตัวเลยครับ <laughs> เดินทางมาแปดร้อยกว่าโลครับ มาจากสุราษฎร์ สุราษฎร์เมืองกาญครับ ยังไม่ได้ปลาเลย มาหาปลากาตัวใหญ่ยังไม่เจอครับ ติดตามดูครับ
มิดจีรียังสูบคือเรา ว่าคือบุญเสียงโทรศัพท์แม่น
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้ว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 เอาเร็ว
เร็ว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 เอาเว้ย
เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้ว รู้อีกล่ะ
บ่ทัน
อุ้ยล่ะ นอนเอาแล้วเอาแล้วผมบุลุกที่เถื่อ เนาะ
หลุดอีกครับ
ต่อ ว่ามันกามาเนี่ย
แล้วสู้คือบอกเขาไกลฟัง
ทนทน
แล้วทนน้ำทนน้ำหลังน้ำทน
เอาเร็วเร็ว คันละคันแรกนี่
เออคัน
หลุดล่ะ สั่งยุคันแรกไปสี่คันสอง
ขั้นของพ่อมัน คันคันสั่นดึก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 เยอะ
ติดเร็ว เอา จ้างเยอะป๊อบยากันป๊อบ
คันแรกไหม
เดี๋ยว
เอา
โอ้ย
เอาแล้วโทษโก้งมือมันก็ตีดึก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 เลย
ไม่เห็นกันเบ็ดบ่เป็น
ตอนนี้สายมันตึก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 อยู่นะ
ฮะ
มันบ่แม่นขั้นนั้น
เอาค่ะ แข้งลงไปว่าหันเดินอ่ะ
เออว่าหันดึงสองเทื่อเรา
บ่แม่น
เออกับขั้นนั่นแหละ
คันแรกไหม
ขั้นแรก
คันนี้
เออ บ่จักขั้นแรกอีหลีวะ
นั่นนั่นเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
โอ้ยแต่มันเป็นยังไง
คันปอบพอกไอ้เก่งตัวนั้นเหรอ
เป็นตะละแกงอยู่